มาถึงแล้วทุกคนอันนี้คือหินพุ่มพวง
พุ่มพวงเคยมานะคะเขาก็เลยตั้งชื่อว่าหินพุ่มพวงนะคะ
อ่า
อยู่ที่นครศรีธรรมราชนะคะจุดที่เรามาดูโลมาสีชมพูค่ะลุงมาดูใกล้ๆมันเป็นชั้นเลยลุงน่าจะมีอายุหลายร้อยปีอยู่นะคะทุกคนตรง
พาไปดู โอ้ยมันเป็นชั้นเลยอ่ะ เป็นล้านปี
ใช่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
เรามาถึงแล้วนะครับอันนี้เขาเรียกว่าหินพุ่มพวงเดี๋ยวเราพาไปดูกันชาวบ้านบอกว่าอะไรนะพุ่มพวงดวงจันทร์เคยมาเที่ยวที่นี่
โอ้ ใช่
แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าหินพุ่มพวง
ตรงหินนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ
อ่า หนุนเอนาขึ้นแล้วเออเอาดาวขึ้นเลย
ขึ้นทางไหน
<laughs> ขึ้นขึ้นนี่แหละขึ้นตามห้อยเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มานี่เอาร้องเพลงหน่อยอะไรนะแน่หรือใช่ไหมเพลงอะไร
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่ไหม
เขาร้องเพลงอะไร
แน่หรือพี่จ๋า
มันเพลงนี้อยู่บ่
อ๋อแมนแมนอ่าหนึ่งสอง เฮ้ยสวย
ขยับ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 เข้ามาสิแม่นบ่
นี่ <laughs> โอ้นี่มันเหมือนหินแบบพับไว้จริงๆเลยเนี่ยผมเดี๋ยวพาไปดู
ลุงมาดูใกล้ๆมันเป็นชั้นเลยลุงคนน่าจะอายุหลายปีมากเลยนะ
โอ้ยมันเป็นชั้นเลยอ่ะ ผมเป็นชั้นแบบ แล้วเป็นหินแข็งๆเลยนะเนี่ยเห็นไหมเป็นชั้นๆเลย
น่าจะเกิดจากการกัดเซาะของน้ำทะเล
แล้วก็อะไรนะไอ้อะไรนะลาวาภูเขาไฟนะแบบสมัยโลกก่อก่อตัว หลายล้านปีสมัยแบบโลกยังห่อนๆอยู่นี่น่ะปากคืองามเธอหมดนี่ โอ้โหถ้าเบอร์อย่าง
ค่ะเบอร์สาม
เบอร์สามอุ้ยใครว่าสวยบ้างครับ กดหนึ่งมาหน่อย
ลิปฟินเวอร์นะคะมีทั้งหมดเจ็ดสีค่ะ
เอาได้หันหน้ามาพอหยุดหยุดอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ถ้าทายคือไม่เอานะคะสินะ
อ่ะหนึ่งสอง
ลุงไปทายทั้งคุณเขาสิขึ้น
เออ อันนี้แค่ตรงนี้พอ เออ เอาละหนึ่งลงทางไหนล่ะลงทางไหนลงลงลงทางนี้ดีกว่า อีน่าโคตรไวเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราอ้อมไปถ่ายฝั่งนู้นได้ไหม
เธอขอตรงนี้หน่อย
อ่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกฝั่งหนึ่งนะโอ้ยตรงนี้ก็สวย เอาฝั่งเลยเอ็นได้นะฝั่งยังโอ้ยตรงนี้สวย
เฮ้ยมุมนี้หน่อย
อ่ะเฮ้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็นหน้าแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวหนึ่งสอง ทุกคนนี่มันเป็นชั้นจริงๆนะเห็นไหม
สวยมาก
มันจะเป็นชั้นๆเลยนะเฮ้ยใครว่าสวยบ้างกดบวกหนึ่งมาให้หน่อยทุกคนจะเห็นเลยนะข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนผ้าพับไว้จริงๆเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่จะมีหอยอยู่ในนี้ เห็นไหม นี่จะมีหอย เล็กๆเต็มเลยเนี่ยโอ้ยอัดแน่นเลยนะเนี่ยแบบแน่นเลยนะมันไม่ได้อยู่หลวมๆนะมันแน่นเลยโอ้กว่าจะได้มุมนี้ <laughs> กว่าจะขึ้นมาได้
ขึ้นอีกวะ
อ๋อตรงนี้แหละเฮ้ยสวยหนึ่งสอง สวยหนึ่งสองสวย ข้างหลังเนี่ยครับเป็นหิน
หินพับผ้า
หินพับผ้ามันจะเป็นชั้นๆแบบนี้เลยสวยมาก อ๋อหินชั้นเขาเรียกหินชั้นเหรอหินชั้นนะมันจะเป็นชั้นๆแบบนี้เลย ทุกคนเห็นไหม แล้วเราเวลามาถ่ายรูปนะสวยมาก
น่าจะมีอายุหลายร้อยปีอยู่นะคะทุกคนตรง
เป็นล้านปี
ใช่ตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือแล้วไปต่อไปทุกคนเดี๋ยว เดินทางต่อ